ส่องโปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ศึกซีเกม 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในประเภทหญิงระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย อยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับอินโดนีเซีย มาเลเซียและเมียนมา ซึ่งจะแข่งขันแบบพบกันหมดในรอบแรกเพื่อหาทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและรอบจัดอันดับต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการซีเกม 2023 วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ไทยพบ อินโดนีเซีย วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เวลา 14:30 น.ไทยพบเมียนมา วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 เวลา 14:30 น.ไทยพบ มาเลเซีย วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 รอบรองชนะเลิศ วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 รอบชิงชนะเลิศ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันที่สปอร์ต 7 ช่อง 5 ทีวี 5 HD ช่อง 9 MCOT หมายเลข 30 NBT 2 HD True ID ช่อง 920 และช่อง 921 จะแบ่งการถ่ายทอดสด 2 ช่วงเวลาช่วงแรกเวลา 9 ถึง 12 นาฬิกา และช่วงที่ 2 เวลา 13 ถึง 18 นาฬิกา